สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร หรือ เค เอ็ม พี Astronomy Club นั่นเองค่ะ ชมรมดาราศาสตร์ของเราก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่มีชมรมนี้ขึ้นมาก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดาราศาสตร์สัญจร ดาราศาสตร์สู่ชุมชน ดาราศาสตร์ในชมรม หรือจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ หรือนาริสนั่นเองค่ะ เริ่มกันที่ดาราศาสตร์สัญจรนะคะ ทางชมรมของเราก็ได้ไปจัดกิจกรรมดาราศาสตร์สัญจรที่เริ่มจากโรงเรียนในอำเภอแก่งหางแมว ไปยังโรงเรียนในจังหวัดจันทบุรีและในจังหวัดใกล้เคียงค่ะ และในส่วนของดาราศาสตร์สู่ชุมชน ก็จะเป็นการตั้งกล้องบริการต่างๆในวันสำคัญ เช่นวันสำคัญทางพุทธศาสนาตามวัดในอำเภอแก่งหางแมวค่ะ และได้จัดกิจกรรมดูดาวตามเขตฟ้ามืดในอำเภอแก่งหางแมว เช่นกิจกรรมเคียงคู่มาดูดาวในวันวาเลนไทน์ เราได้ไปจัดกิจกรรมที่อ่างเก็บน้ำคลองหางแมว และกิจกรรม Public Night ที่ได้ไปจัดที่อุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้น ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่ฟ้าดีที่สุดในอำเภอแก่งหางแมวเลยค่ะ และกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานในอำเภอนะคะ ตามเทศกาลต่างๆ เช่นกิจกรรมชวนเธอมาดูดาวในงาน ห้า ธันวาสัปดาห์วันพ่อแห่งชาติค่ะ และในส่วนดาราศาสตร์ในชมรมนะคะ ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมต่างๆ ในวันที่มีปรากฏการณ์เกิดขึ้น เช่นวันไร้เงา จันทรุปราคา ซูเปอร์ฟูลมูน หรือว่าค่ำคืนฝนดาวตกเจมินิดค่ะ และในส่วนกิจกรรมที่ร่วมกับนารินนะคะ ก็จะมีการไปค่ายเยาวชน งานนำเสนองานต่างๆ เช่นงานแคส งานแท็ก และค่ายแนทที่ได้เข้าร่วมทั้งแบบออนไลน์และ onsite ค่ะ และเป้าหมายของชมรมดาราศาสตร์เรานะคะ คือการทำให้คนที่มีความสนใจในดาราศาสตร์ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจและชอบไปกับพวกเรา ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ได้เพิ่มศักยภาพให้แก่ตนเอง ได้มีความสุขกับกิจกรรมที่เราจัดขึ้น และเป้าหมายอีกอย่างที่สำคัญ คือการให้สมาชิกชมรมดาราศาสตร์ของเราได้ทำความชอบของตัวเอง ได้พัฒนาความรู้ตัวเอง ได้สร้างเครือข่าย มี connection เป็นของตัวเอง เปลี่ยนจากความชอบสู่ความเป็นเลิศ เช่นการนำเสนอโครงงานดาราศาสตร์ เพื่อให้สิ่งสิ่งนี้ได้นำไปสู่อนาคตของตัวสมาชิกชมรมดาราศาสตร์ คือการเข้ามหาลัย เช่นการนำผลงานที่สร้างมากับดาราศาสตร์ไปยื่นเข้ามหาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝัน พี่ๆในชมรมก็ได้นำผลงานด้านดาราศาสตร์ไปยื่นมหาลัยที่มีชื่อเสียง ซึ่งในรุ่นปัจจุบันได้ติดมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ขอจบการนำเสนอชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคารเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ